จากเด็กแบกของผงาดขึ้นมามีหมื่นล้าน เปิดรายได้ลุงตันภาสกรนที เจ้าของอิชิตัน แบ่งกันรวยตระเวนแจกรถ ทองทั่วไทย ผ่านมา เก้า เดือน ปี สองพันสิบแปด น่าจะเป็นฝันร้ายของตันภาสกรนที เมื่อกำไรของบริษัทมีเพียง ยี่สิบหก ล้าน ส่วนรายได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท กำลังเกิดอะไรขึ้นกับอิชิตันที่ครั้งหนึ่งเคยมียอดขายชนะโออิชิ ในตลาดชาพร้อมดื่ม และเคยมีกำไรต่อปี หนึ่งพัน ล้านบาท เหตุผลแรกสุดของความตกต่ำก็คือตลาดชาพร้อมดื่ม ไม่ได้เติบโตแบบติดจรวดด้วยโปรโมชั่น หวยชาเขียวรวยรายวัน เหมือนอย่างในอดีต เมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว แต่กลับติดลบอย่างต่อเนื่อง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และชาพร้อมดื่มก็ถือเป็นรายได้หลักของบริษัทอิชิตัน คิดเป็น เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมด ที่น่าสนใจคือในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แคมเปญหวยชาเขียวรายวัน กับแป๊กไม่ได้ทรงพลังเหมือนอย่างแต่ก่อน ทว่าปัจจุบันเครื่องดื่มชาอิชิตันความนิยมลดลง จากในอดีตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ได้กำไรถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด พันล้านบาท ล่าสุดได้กำไรไปเพียง ยี่สิบหก ล้านเท่านั้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายได้รวม หกพันสองร้อยแปด กำไร หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รายได้รวม หกพันสามร้อยห้าสิบหก กำไร แปดร้อยสิบสอง ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รายได้รวม ห้าพันสองร้อยหกสิบหก กำไร สามร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้รวม ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้า กำไร สามร้อยสิบห้า ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้รวม สามพันเก้าร้อยหนึ่ง กำไร ยี่สิบหก ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ตันภาสกรนทีผู้บริหารอิชิตัน ได้มองว่าตลาดชาเขียวในประเทศไทยค่อนข้างทรงตัว มีการแข่งขันและอุปสรรคมาก จึงเริ่มจริงจังกับตลาดในประเทศอินโดนีเซีย ส่วนในประเทศไทยได้เปิดตัวชาพร้อมดื่มแบรนด์ใหม่ ชิซูโอกะ บาย อิชิตัน ที่นำชาเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจังหวัดชิซูโอกะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งงานนี้คงต้องรอลุ้นกันว่ายอดขายจะไปในทิศทางไหน เพราะชาแบรนด์ใหม่เพิ่งเริ่มขายไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นเอง